พลิกชะตาชายาสยบแค้น ตอนที่ สองร้อยหกสิบห้า ไปหลี่เฉิน ในเมื่ออันผิงหายดีแล้วฟู่หวงต้องดีใจแน่นอน องค์รัชทายาทตอบอย่างนุ่มนวลเขาตัดสินใจทูลรายงานเรื่องอันผิงกงจู่ให้ฮ่องเต้ทราบอย่างแน่นอน เขาเป็นคนฉลาดดังคาด อันหลิงเกอเม้มปากคิ้วและตาที่งดงามของนางมิรู้ว่าได้ทำให้ผู้ใดลุ่มหลงไปแล้วบ้าง ในตาสีดำสะท้อนเงาร่างของมู่จวินฮานคนสองคนสบตากันโดยมิมีผู้ใดล่วงรู้ เอาละในเมื่ออันผิงมิเป็นอันใดเจ้าก็ไปทำหน้าที่ของตนเถิดองค์รัชทายาทให้อันหลิงเกอออกไปจากนั้นจึงหันไปมองสองคนด้านหลังจวินฮานวันนี้ข้าพบผู้มีความสามารถอีกคนหนึ่งแล้วลองดูว่าระหว่างพวกเจ้าผู้ใดจักเก่งกว่ากัน อันหลิงเกอเพียงเหลือบตามองอีกคนที่ว่าจากนั้นเก็บสายตากลับและเมื่อนางคานวะให้องค์รัชทายาทเสร็จก็รีบเดินทางกลับจวนทันที เมื่ออยู่ในเรือนและสั่งให้คนอื่นออกไปหมดแล้ว นางจึงยกมือกุมท้องแล้วหัวเราะออกมา นึกถึงสีหน้าที่ทั้งอับอายทั้งโกรธของอันผิงกงจู่แล้วอันหลิงเกอก็ได้ระบายอารมณ์ออกมาครั้งใหญ่ทีเดียว เสียงหัวเราะของนางดังราวกระดิ่งทองฟังแล้วเพลินหูยิ่งนักเสียงของนางทำให้ไปหลี่เฉินที่อยู่ในมุมมืดอดปรากฏตัวขึ้นมามิได้ สาวน้อยเจ้าดีใจถึงเพียงนี้เชียวหรือ อันหลิงเกอมองบุรุษที่ปรากฏขึ้นตรงหน้าเขามีรูปร่างสูงใหญ่ใบหน้างดงามราวหยกปลายจมูกโด่งเป็นสันริมฝีปากบางโค้งคิ้วคมเข้มราวกระบี่ดวงตาภายใต้ขนตางามดูยั่วยวนคล้ายสามารถดึงวิญญาณคนออกมาได้ทำให้คนต้องหลงไหลไปกับรูปโฉมที่หล่อเหลาของเขา เขาคือผู้ใดมาอยู่ที่เรือนตั้งแต่เมื่อไร นางรู้สึกหวาดระแวงมากความรู้สึกปลอดภัยหายไปจนสิ้น ไปหลี่เฉินมองอันหลิงเกอที่หน้าเปลี่ยนสีไปแล้วเพียงรู้สึกแม่นางตรงหน้าช่างน่าสนใจยิ่งนัก เขาเห็นตอนที่อันหลิงเกอลงมือกับลูกธนูของอันผิงกงจู่ความเร็วและแรงเช่นนั้นดูก็รู้ว่านางต้องมิใช่หญิงสาวธรรมดาในเรือน ด้วยความสงสัยเมื่อครู่ตอนแข่งกับมู่จวินฮานเขาจึงแกล้งพ่ายแพ้แล้วตามอันหลิงเกอมาที่นี่คาดมิถึงว่าอันหลิงเกอยังมีด้านที่เจ้าเล่ห์อีกด้วย เจ้าเล่ห์ราวสุนัขจิ้งจอกฉับไวเหมือนแมวคนเช่นนี้ช่างน่าสนใจนัก อันหลิงเกอจ้องไปหลี่เฉินอย่างระมัดระวังในตาสีดำดูมืดมนมิน้อย เจ้ามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร ที่นี่คือจวนโหมีทหารนับร้อยนายคอยดูแลอย่างเข้มงวดแต่คนผู้นี้สามารถปรากฏตัวตั้งแต่ตอนใดมิทราบทั้งยังมิทำให้ทหารสักนายหนึ่งเคลื่อนไหวเห็นได้ชัดว่าวิชาตัวเบาของเขามิเหมือนคนทั่วไป ไปหลี่เฉินประหลาดใจเล็กน้อยเขาถือเป็นผู้ช่ำชองในยุทธภพใบหน้ามีเสน่ห์เย้ายวนราวปีศาจหญิงสาวในยุทธภพต่างหลงรักเขาแม้กระทั่งหญิงที่ตัดขาดจากเรื่องทางโลกเมื่อเห็นเขาก็ยังต้องเขินอายจนหน้าแดง แต่อันหลิงเกอมิแยแสต่อโฉมหน้าของเขาทั้งยังมีความระแวงออกมาให้เห็นอีกด้วย ช่างน่าสนใจเสียจริง ไปหลี่เฉินสนใจอันหลิงเกอมากขึ้นริมฝีปากบางยกยิ้มเล็กน้อยดวงตามีเสน่ห์กระพริบปริบแล้วเอ่ยล้อเล่นว่าแน่นอนว่าข้าต้องเดินเข้ามาอย่างสง่าผ่าเผยอยู่แล้วทหารจวนโหของพวกเจ้ายังอ่อนหัดนัก เขาส่ายศีรษะจากนั้นก็มองไปที่อันหลิงเกออย่างมีความหมายลึกซึ้งกลับเป็นเจ้าที่กล้าลงมือต่อกงจู่ในวังนับว่าใจกล้ามิเบา กงจู่อันหลิงเกอตกใจจนทำตัวมิถูกเกิดเรื่องขึ้นกับองค์หญิงพระองค์ใดหรือ หากมิได้เห็นอันหลิงเกอใช้เข็มเงินกระแทกลูกธนูของอันผิงกงจู่ด้วยตาตนเองไปหลี่เฉินคงโดนท่าทีนี้ของนางหลอกไปแล้ว สาวน้อยเจ้าเล่ห์ ถ้อยคำของนางมิได้เผยจุดอ่อนออกมาเลยมิรู้ว่านิสัยระมัดระวังเช่นนี้ถูกอบรมสั่งสอนมาได้อย่างไร ไปหลี่เฉินหัวเราะที่หนึ่งข้าเห็นเรื่องนี้กับตาตนเองหากให้อันผิงกงจู่รู้ว่าเสียหน้าในวันนี้เพราะเจ้าคิดว่านางจักทำอย่างไรกับเจ้าหรือ อันหลิงเกอกระพริบตาปริบๆใบหน้ายังมีท่าทีว่ามิรู้เรื่องกับสิ่งที่ไปหลี่เฉินกล่าว คำที่กล่าวออกมาของคุณชายช่างแปลกประหลาดหาประหลาดเสียจริงสีหน้าของนางมิเปลี่ยนและพูดโกหกได้โดยมิกระพริบตาใครต่างก็รู้ว่าลูกธนูของอันผิงกงจู่ต้องพุ่งกลับไปเพราะมันชนกับอาวุธเหล่านั้นเรื่องนี้เกี่ยวอันใดกับข้า นางมองไปหลี่เฉินมุมปากเผยรอยยิ้มที่เย็นเยือกกลับเป็นคุณชายต่างหากที่บุกรุกจวนโหถ้ามีคนจับได้ก็เกรงว่าต้องถูกขังที่คุกหลวงอีกนานเป็นแน่ แม้อันหลิงเกอจักเอ่ยเช่นนี้แต่ในใจมิมั่นคงแม้แต่น้อย คนผู้นี้หลบเลี่ยงทหารทั้งหมดมาได้และปรากฏตัวขึ้นที่นี่อย่างไร้เสียงเห็นได้ชัดว่าวิชาเบาตัวของเขาสูงส่งและคนทั่วไปมิใช่คู่ต่อสู้ ทหารในจวนมีวิชาต่อสู้ทั่วไปเท่านั้นหากอยากจับคนเช่นนี้จึงเป็นเรื่องยากมาก พออันหลิงเกอเอ่ยจบก็ได้ยินไปหลี่เฉินหัวเราะออกมาเจ้าคิดว่าทหารในจวนนี้สามารถจับข้าได้หรือ เขาเย่อหยิ่งเสียจริงการกระทำมิได้เหมือนภายนอกที่ดูไร้พิษภัยแม้แต่น้อย ทหารในจวนใช้มิได้จริงๆอันหลิงเกอเอ่ยเพียงประโยคเดียวอยู่ๆก็ยกมือขึ้นแล้วสาดผงในกระเป๋าแขนเสื้อของตนออกไปทางไปหลี่เฉิน ไปหลี่เฉินที่ท่องยุทธภพมานานรู้สึกได้ถึงลางมิดีจึงยกปลายเท้าแล้วทะยานออกไปราวสามจั้งจากนั้นก็ร่อนลงพื้น เพียงเท้าแตะพื้นเขาก็รู้สึกว่าเท้าหนักมากพื้นที่เดิมราบเรียบก็เป็นช่องยุบลงไปขณะเดียวกันก็มีเสียงลมพัดดังมาจากทุกทิศทาง เป็นกับดัก ไปหลี่เฉินเลิกคิ้วอย่างตกตะลึงเขาใช้วิชาตัวเบาลอยทะลุหลบหลีกท่ามกลางลูกธนูที่หนาแน่นเขาหลบเลี่ยงอาวุธลับเหล่านั้นได้สบายและท้ายสุดก็กระโดดมาอยู่ตรงหน้าอันหลิงเกอ สาวน้อยค่ายกลของเจ้ามิเลวเพียงแต่ยังมีจุดบกพร่องอยู่เล็กน้อย หากต้องการสร้างกลกลับไว้ในเรือนจำต้องวางเหล็กหนามที่แหลมไว้ใต้ดินและวางยาพิษที่ร้ายแรงไว้บนลูกธนูเพื่อให้ศัตรูมิสามารถรอดชีวิตไปได้ ไปหลี่เฉินเพิ่งกล่าวจบพลันเห็นอันหลิงเกอยิ้มแปลกๆคุณชายมั่นใจได้อย่างไรว่าสามารถหลบพ้นค่ายกลของข้าทั้งหมด อันหลิงเกอกำลังคำนวณอยู่ในใจมองเหงื่อที่ออกบนหน้าผากไปหลี่เฉินจึงรู้ว่าเขามิอาจขยับได้แล้วนางเอ๋ยกลั้วหัวเราะล้ม ร่างสูงล้มลงพื้นทันทีทำเอาปี้จูและหมิงซินที่เฝ้าอยู่หน้าเรือนพากันตื่นตระหนก เกิดอันใดขึ้นเจ้ากะคุณหนู นางสองคนผลักประตูเข้ามาอย่างรีบร้อนเมื่อเห็นร่างที่นอนอยู่บนพื้นก็เผยสีหน้าหวาดกลัวออกมา มิรู้ว่าเขาเป็นใครและมาจากที่ใดจึงกล้าบุกมาเรือนคุณหนูใหญ่หากเรื่องนี้ถูกแพร่ออกไปย่อมเสื่อมเสียไปถึงชื่อเสียงของคุณหนูหากเขาต้องการทำมิดีมิร้ายก็เกรงว่าคุณหนูจักไร้โอกาสร้องขอความช่วยเหลือด้วยซ้ำ อันหลิงเกอมองหลุมค่ายกลที่พื้นนั่นคือสิ่งที่ทำไว้เพื่อหลบหนีหากมีโจรป่าบุกเข้ามา คาดมิถึงว่าวันนี้จักได้ใช้จริง ฮ่าฮ่า นางโบกมือให้ปี้จูและหมิงซินมิมีอันใดหรอกก็แค่โจรบุกเข้ามาพวกเจ้ามัดเขาไว้แล้วส่งให้ทางราชการเถิด
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ